ว้าว รู้เรื่อง
ไปข้างบนละ
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
ข้างบนไปข้างบน
รู้เรื่องจ้า
รู้เรื่อง
โอ้ เต็มฝูง ตึกตึกตักตักเนี่ย เฮ้ย ว้าว รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปข้างบนละ ข้างบนไปข้างบน
รู้เรื่องจ้า
รู้เรื่อง
โอ้ เต็มฝูง
เป็นฝูง
ปลาตองกายแม่แนะ สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับหาอยู่หากินยามเช้า จะโตอยู่ฝูง
2 3 4 5 6 7 8บอกเห็น แช่น้ำไว้บอกเห็น
ฮะ
เอาเร็วๆแช่น้ำไว้ ไปเลี้ยง
ใช่ไงใช่ไง
ลองเบิ่งลองเห็นเพิ่นขึ้นคุณบอกเห็นมันยังขึ้นอยู่เลย
บอกนั่นแหละ
บุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่เลยมองเก่า คุณบอกเห็นเอาไปไว้ผม
ป้า
ฝากให้นาผม
4 8
8โตยังวะ น่ะ มันยังขึ้นอยู่ที่เดิมเลย
ฝูงใหญ่ดีเลย
โอ้ยเอาไว้กู สางแหบัดนี้ โอ้ยมัน มาเลาะบึ่งปลาน้ำโขนพี่น้อง มาเลยทางที่เราเคยหาค่ะ หมูเอาเบิดแล้ว ก็เลยเลาะมาเรื่อยๆเอาเบ็ดมานำ มาซิดเบ็ดนำย่อนลงในเดี๋ยวมันก็บกิน ก็เลยวัดเอาแหมานำวัดใจ เผื่อมันมีกิ่งไม้มีโต เอาสางแห วงเก้าอะไรบอกเคนมันยังขึ้นบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่เลย
มันแห้งขึ้นไป
มันแห้งขึ้นบัดนี้เนาะ เอาสางแหก็ มาจอบกันต่อพี่น้องที่เดิม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กเนเด้อจ้า เดี๋ยวให้มันมากลางก่อนบ่าวเคน มันเป็นริมฝั่งพุนพูด ของธรรมชาติเด้อพี่น้อง ทันบ่
มันเงียบจริงๆเลย มันตีนเลย จริง
ปลากระแยงแบบนี้ จักโตค่ะ3 โตที่แม่เห็น มาจอบที่เดิมจ้ะ คือจังว่าขึ้นบ่ยาวบ่เศร้า แต่ว่าเพิ่นหางจะขึ้นไกลแน่ผู้ ริมตลิ่งฝั่งพุ่นเลย เอาจากบาทก่อน ลองจากบาทแล้วก็เมื่อละ ลาบ เมื่อทำเมนูลาบอู้ยพุ่น มาพี่มาพี่ <laughs> แม่เพิ่นแน่เลย น้ำจนสะเทือนเด็กเด็ก นี่ แต่มันมี กิ่งไม้อยู่นี่ค่ะเห็นปะ ติดแน่นอนถ้าหวานลง ต้องให้เพิ่นยับมาช่วงพี่นั่นนั่นผูกไปขึ้นผูก นั่นแหละโอ้ปลาน้อย นี่มาแล้วมาแล้ว ใส่รถน้าบอกเคน ขนาดเอาไหม เออ
ไม้เต็มแล้วแบบที ไม้
เกือบติดไม้บ่
อืม ไม้เล็กทันหรือเปล่า
ทันบ่ล่ะ บ่ทันก็เมื่อละพอละ นี่ปลาหยังปลาขาว ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย บ่ทัน โอ้ขาวเพเว่เสียเลยได้เนาะ ขึ้นน้ำเสียเลยแต่คือว่าอะไรบอกคิดเอ้ยมันฉลาดแล้ว
ฉลาด
<laughs>
นี่แต่บัตรเล็ก
เออวันแรกหันเต็มฝูงเลยทอแต่ว่าบอกเคนบ่ได้ให้เหมันจมลึก ถ้าจมลึกนี่เบิ่งเอา
โอ้ ตัวจัง
เออ ไปเมื่อบัดนี้พอละ อยากได้กินแล้วถ้ามันบุตุยได้เมื่อปล่อยพร้อมจะตั้งแปดตูเลย ติ๊กเมื่อครัวลาบ กินก็เก็บดอกสโหนนำได้นี่ นี่พอดีเลย นี่สโหน
มันวิ่งมันขึ้นใส่บาดเอาโหขึ้น
เออ <laughs>
คันอยู่คันอยู่
พี่น้องจ๋า ว่าจะพากันเมื่อเลย ไปเห็นปลามันบ้อนใส่อีกนี่บองนี่ ระวังระวัง เห็นดิเห็นดิหนึ่งตัว ปลาตองนั่นแหละ นำเพิ่นจนได้ บ้อนในเห็นก็เฮห้าวแล้ว หลายแถวนี้ ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเลขสวยเลยแบบนี้ จาก 8เป็น 9
มีจุดแล้ว ออกจุดแล้ว
เออออกจุดเดี๋ยวตัวนี้ ได้ปลายังนำค่ะ ไปยิง อู้ยังอีกตัวหนึ่งพุ่นบอกเค้นขึ้นอีกแล้วพุ่น จอบอีกจอบอีก เอาเรือมาใส่กับพี่น้อง อู้ยาวตามปลาเลย
ทันเอามันยาวแล้วก่อน
มันบอนใส่ ทันวะล่ะ
ยาวตามไฟเฮ้ยทันทันทัน ออกแล้วก็
ทันอยู่ทันอยู่
สอง
เออ
มีปลาข้าวด้วย
ได้ปลาข้าวพร้อม ด
ดี
ี
มีปลาข้าวด้วย
ขนาดดอกนี่ก็ ผูกปลาเห่าไปแช่น้ำไว้ฝากผูก
ปลาเข็ง ทันคนแล้ว
ปลาน้อยหาไว้นี่แหละเอาแต่ปลาใหญ่หาไปขังก่อนบอกคิน
ทันคนแล้ว
เอ้ปลาน้อยไว้นี่เดี๋ยวสติ๊กเก็บเอง บ่เอาลงไปใส่ เอาขึ้นมาใส่บ่ เออ อันแล้วแต่ จ้ะ ปลาเข็งปลาขาว ปลาตกกาย อุ้ย รุ่นนี้ ไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง เด้ เก้าตัวแล้วได้อยู่ค่ะ 10 11 หมานคักมือนี่ ดีๆ ค่อยๆ อย่าเอ็ดมันซ้ำ มันเป็นปลาล่าเนื้อบ่ บ่เคน ปลานี่
ปลาล่าเนื้อได้กินแต่ลูกปลาได้เพิ่นก็ได้
บ่ แม่เอาไปปล่อยสระเฮาเนาะ หาลูกปลามาให้มันกินด้วย มันยำปลาลุงตุง
เอาไปขังไว้ก่อนเด้อ
ไปขังไว้ก่อน ลองเบิ่ง เผื่อมันยังอยู่ <laughs> ยังบ้อนใส่อยู่พี่น้อง ยังบ้อนใส่อยู่ อุ้ย โดดออกเลย บ้อนใส่อยู่ก็เมือบ่ได้ ป้า โดด อันนี้ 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 ยังอยู่ ยังอยู่ บ่กิน
โอ้ย ต่อไม้พอดี อู้ อู้
ค่อยๆ ค่อยๆ ดี
อุ้ย หลายแท้ ดอกนี่
ปลาหยังแน่ โอ้
ปลาข้าว
ปลาข้าว
ปลาตองจักตัว
ปลาข้าวสามแล้ว
โอ้ หลุดออกตัวหนึ่ง ปลาตอง
บอก
ไม่เห็นสอง ต้องติดต่อครับ
นี่ปลาข้าวของพี่ เอาเนี่ยมาใส่ ใส่ปลาข้าวหั่นแหละ ปลาข้าวปลาตองหั่นแหละ หมานคัก หมานคักมือนี่ อยู่พุ้นหาอยากลักและน้ำลึก บัดสิเมือเขามาได้อยู่นี่ บัดนี้ บ้อนใส่ บ้อนใส่ มันเห็นโตเลยจ้ะ พวกปลาตองนี่ค่ะ เวลามันบ้อนค่ะ บ่ใส่ บ่เห็น หมานแล้วเฮามือนี่
หลุดตัวหนึ่งเด้
บ่
เห็นสองตัวปลาตอง
เออ เจ้าไม่ก็ได้นะ มันบ่ไปใส่ดอก
ตัวปักหนึ่ง
เออ เห็นดิ เบิ่ง เบิ่ง ออกจากรูปนี่เด้อ เบิ่งลายเพิ่นนี่ น้องเห็นบ่นี่ นี่ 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 เฮาเอิ้นปลาตองกายถูกต้องแล้วใช่ไหม
แม่น ตองกาย ปลาฉลาดมันจะบ่มีจุด
อ๋อ
ปลาตองนั่นนึ่งนะ
ปลาตองนั่นนึ่งค่ะเนาะ มันมีหลายสายพันธุ์อยู่ได้เนาะ
<laughs>
ปลาฉลาดบ่ ปลาตองอันนั้นค่ะ
เออ ปลาฉลาดเขาจะเอิ้นภาคกลาง
อันสติ๊กกับปลาตองไปเลย
ตองเบิด
อันบ่เก็นปลานั้น ปลาขาว โอ้ย มีแต่ปลาล่าเนื้อ ถ้ามันบ่ตุยนี่ปล่อยลงสระ
ปลาแซ่บตัว
ปลาแซ่บ
ปลาแซ่บ
อ้าย บ่าวเคนยังอีหลี นั่นๆๆๆ ๆ มันขึ้นนะ เด้ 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 จอบไม้ จอบไม้ เอาไปแช่น้ำไว้ก่อน ปลาน้อยไว้หั่นแหละ สาวติ๊กสิเก็บต่างหาก ใส่รถ มันบ่อน ไม่รู้มัน โอ้ย มันขึ้นพี่แหละ คนละโตกัน ซุ่มโลด เห็นมันขึ้นดี เห็นขาวๆ อยู่เด้ นั่นนะ เด้ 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 มีอีหลี นั่นดิ โอ้ย ปลาอันนี้ ปลาอย่างนี้ ปลาขาว เออ โอ้ย ขี้ตม ขี้ตม
โอ้โห
ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวนี่ก็บ่อนดีเนาะ
เออ เป็นปลาขาวขึ้นจอกๆ ไปครับเนาะ
สองตัว ตัวบักใหญ่ ไป เอาไป
เป็นปลาขาว
เป็นปลาขาว สองตัวเนาะ
สองตัว ขึ้นป๊อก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 
เด็กใหญ่เนาะ
นี่เด้
จอบต่อ จอบต่อ บาดเมื่อกี้นี่บ่าวเคนว่าได้จักโตเกาะ
ห้าโต
ห้าโต สาวติ๊กบ่อยู่เมื่อกี้ สาวติ๊กไปเลาะเบิ่งปลาน้ำข้น เสมอเอาสวิงพี่น้องเห็นปลาน้ำข้น แต่ว่าคลิปปีนะปลาน้ำข้น คลิปปลาน้ำข้นนี่ถือไว้เป็นคลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้หันสิพาหว่านแหนี่แหละ ว่าสิไปทำเมนูสู่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าเห็นปลาน้ำข้น จะเอาปลาเมือไว้ก่อน ย่านมันตุย แล้วค่อยมาใหม่ มันยังบ่อนอยู่เลยบ่าวเคน โอ้ย ได้บักหลายเลยพี่น้องพี่นะ
บ่เห็นอะ
เออ ปลาตองกาย ไปบ่าวเคนเมือก่อน
ได้
จะหน่อยหมู่สิมาเอาก่อน สำคัญได้เห็นไวเลย
ไปครับ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า